เดี๋ยวครูรุ้งจะวิ่งเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมแบบนี้ น้องจะต้องเดินไม้โก๋งเก๋งแล้วก็เหยียบลูกโป่งให้แตกซึ่งเป็น square สี่เหลี่ยม ปั๊บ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  อ๋อ ปึ๊บแบบนี้ นะคะ เป็นสี่เหลี่ยม พี่เอื้อพร้อมยัง เอ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บแหมมีอ้อมน้ำด้วยมาปั๊บ ตั้งสมาธิอีกนิดเดียวอ๋อเก่งครับมาครับใจเย็น ปั๊บโอเค ปั๊บอีกนิดเดียวน่าวน ขวาถนัดขวาหรือซ้ายมา
ขาไป
ปั๊บอีกนิดนึงปั๊บ มา
เอาใหม่เอง
ปั๊บ <laughs> น้องต้องยก
เริ่มเมื่อยขาแล้ว
เก่งเก่งลูกเก่งกำลังแขนต้อง balance ให้ดี balance ก่อน โอเคมาต่อ เท้าลูกยังไม่หายเจ็บอะ ครับมาวิ่งแล้วมันกิ้งปั๊บ นิดเดียวกางแขน balance แขน ไม้อะสูงไปหรือเปล่าลูก มาอีกนิดเดียวครับจะหมดแล้วครับโอ้โหผ่านไป1นาที19วินาที ไม่เป็นไรมา
พอได้ โอเค ไอ้ลูกโป่งนี่ติดได้ยังไง
น่ะ ลื่นปะลูก
นี่ไง
โอเค เดี๋ยวครูรุ้งเอานี่ไปปั๊บ
เข้าซ้าย
เดี๋ยวครูรุ้งเอา นี้ไปขัดมันให้ไหมใช่
ป้างเขาให้
มาเป็นไง แล้วได้อยู่ได้อยู่ลูก กี่ลูกนะเมื่อกี้ที่เรานับไว้เยอะนะ รอบสนามเนี่ยปั๊บมาเข้ามุมแล้วว่าเป็น นิดเดียวลูก
4 ลูก
อีก4ลูกปั๊บ แล้วเดี๋ยว
3 ลูก
ซ้อมอีกทีนึงก็คือค่อยทำเรื่องเวลาเนาะ
โอ้ย
อันนั้นมันเข้าไปติดเนาะ
มันติดแล้วจะทำให้ลื่น
ปั๊บ ปั๊บนิดเดียว2ลูกสุดท้ายครับ ปั๊บ <laughs> มา ปั๊บเก่งมากเลยโอเคเดี๋ยวค่อยซ้อมเรื่อง
เอ้ยได้แล้ว
กล้ามเนื้ออีกทีหนึ่งเนาะ